นี่ก็อยู่ที่ทางเข้านะครับ พิมพ์
แดด
ปรับเป็นกล้องหน้าได้ป่ะ ปรับเป็น
ไปซ้ายปกติเพิ่นไปซ้ายหรือว่าจะไปตรง
ปกติต่อไปไหน
ไปซ้าย
ไปซ้ายเราจะไปเอาไหน
ซ้ายก็จะออกบึงใหญ่แล้วก็จะมีถนน แต่ถ้าไปตรงนี้บ่ฮู้
อันนี้ตอนนี้น่าจะ หูฟังบลูทูธมันมีไมค์อ่ะ
ฮะ
หูฟังบลูทูธมีไมค์อ่ะ ฟังลำบากเนาะ
เออ หนุนเบรกหนุนเบรกหนุนเบรก
หนุนเหยียบเหยียบเหยียบหนุน รีบเข้าดิพี่
พี่แช่ห้ามแสลบเหรอ ฮะว่าพี่แช่ห้ามแสลบนะ
ตอนนี้พี่ผมเคยมาก่อนเลย